เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ
แต่หลวงพ่อครับ มันมาติดติดกันเกินไปนะครับ พ่อผมเพิ่งโดนยิงตาย น้องผมก็ มาโดนยิงตายอีก นี่ ศพพ่อผมยังไม่ได้ไปรับ งานศพน้องผมก็ไปไม่ได้ครับ
เอานะ วันนี้เราก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำให้พ่อและน้องแล้ว แล้วเรื่องก็ดีอ่ะเป็นไง
ยังไม่คืบหน้าเลยครับ ตำรวจยังไม่ได้จับคนที่สั่งฆ่าพ่อผมเลยครับ
อาภาคสั่งฆ่าคนตาย แต่ก็ยังลอยนวล
คนเราอะนะ หนีกฎหมายอะหนีได้ แต่หนีกฎแห่งกรรมอะไม่พ้นหรอกโยม
ใช่ครับหลวงพ่อ สักวันภาคภูมิต้องชดใช้กรรมครับ
อาตมามีกิจนิมนต์ต่อนะโยม
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะครับ
ลูกศิษย์วัดคนนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย
จ้ะ นะเดี๋ยวรู้งาน
คุณเลิกครับ เมื่อกี้ผมไปดูที่ฝายของกรมชลเนี่ยไม่มีศพลอยมาติดเลยนะครับ
แต่นี่มันตั้งแปดวันแล้วนะครับศพต้องขึ้นมาแล้วสิ
เหตุผลที่ศพไม่ขึ้นมา ก็เพราะว่าไม่มีศพครับ
พี่เลิกคิดว่าศพไม่ได้ตายจริงๆเหรอจ๊ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างอาภาคกับมือปืน อาภาคไม่ได้บอกความจริงกับพวกเราทั้งหมด
แต่เรามั่นใจ ว่าอาภาคต่อสู้กับมือปืน
หรือว่าจริงๆแล้วมือปืนมันไม่ได้ตาย มันแค่สลบเฉยๆ
แต่ภาคภูมิคิดว่ามันตายก็เลยจับโยนทิ้งน้ำ
พี่เลิกคิดอะไรอยู่จ๊ะ
ดูจากปริมาณเลือดตรงริมคลองแล้วเนี่ย มือปืนน่าจะเจ็บหนักมาก ถึงมันมีแรงว่ายน้ำขึ้นฝั่งไปได้เนี่ยก็คงหนีไปได้ไม่ไกล น่าจะอยู่แถวนั้นแหละครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมจะโทรแจ้งตำรวจ ให้ตำรวจตามจับมัน
อย่าเพิ่งโทรครับอาผู้ใหญ่ ผมอยากเจอมือปืนกับตำรวจครับ ผมต้องการคุยกับมัน
เลิก เลิกจะคุยกับคนที่ฆ่าพ่อตัวเองเนี่ยนะ
ผมจะต่อรองกับมัน
BUGABOO INTER